ไม่มีพลิกเปียสวยนะบนหนังใหญ่
สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศนะคะยายเพ็ญยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเพ็ญค่ะ วันนี้ยายเพ็ญจะพามาดูน้องคลอดใหม่
ยังไม่ได้ตั้งชื่อ
ยังไม่ได้ตั้งชื่อเลย
อ่า
ไม่รู้คลอดตอนไหน
มาก็คัก
ตื่นมาพากันมาดูน้องอ้าว เห็นน้องแล้ว
ลูกวัว ลูกวัว
เห็นน้องแล้วและเดินได้แล้วด้วย ไม่รู้เขาออกตอนไหน เอ้ย น่ะ ไม่รู้เขาออกตั้งแต่ตอนไหนไม่รู้นะลูกได้หากินนมเลยนะไหนนะ
อืม
เออ
อืม
ถ้าเพิ่งออกถ้าเพิ่งออกอ่ะน้องยังยังยังลุกไม่ได้หรอกแต่นี้ น่าจะออกนานแล้วแหละ
อืม หานมกินแล้วนะ
หานมกินเป็นแล้วน่ะ
เป็น
นายก็บอกว่ารถติด รถติด เนี่ย ไอ้นาไอ้พรบ่
รถติดที่ไหน
รถติดตรงเนี้ย
บอกรถไถ
เออ
จรถเฮ้ย
เกี่ยวของหนูเกี่ยวแล้วได้สามอุ้ม
โอ้นำแต่รถรถอะไร
รถตะกด ไอ้สามอุ้มไปตากแล้วตากนู้นบ้านยาง เออใช่ด้วยนะรถติดไอ้รถติดตรงเนี้ย ไอ้นาไอ้พร รถติดติดไอ้ตรงที่ใกล้ใกล้กับนาหนูพอดีเลยน่ะน่ะ มองเห็นว่านะ รถเกี่ยวติด เกี่ยวน้องสาวเออ ติด เนี่ยไม่ได้ไปโรงเรียนเหรอเนี่ย วิ่งตามยายมานี่ไม่ได้ไปโรงเรียนเหรอ เออเวลาถามก็ไม่ใจอ่ะ เออเวลาถามทีไรไม่ใจ ถ้าเราจะใจยืมเมื่อแต่ถมถม
นี่นะ
อืม กัดอยู่ น้องน่ารักเนาะ ตัวผู้ตัวเมีย
ตรงนี้
ตัวเมียด้วย
ออกประมาณตีสองกว่า
นึกว่าออกนานแล้วแหละมันถึงได้แข็ง
ตีสองกว่าคือเมนโตอยู่ไว้หลังจรานมองแล้ว
หนูว่ามัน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 ออกนานแล้วพี่ถ้าไม่งั้นมันมันไม่นั่นหรอก มันมันไม่ไม่ไม่แข็งขนาดนี้หรอก นี่ ของ น่ะติดอยู่ตรงนั้นเลยเจ้าของมันบอกอยู่ว่า อย่าใส่ข้าวเยอะ
เหม็นหอย
เอ๊ะกินเป็นแล้วด้วยกินเป็นแล้วด้วย
กินแล้วกินกินนมเป็นแล้ว
อ่ะอ่ะกินกินกิน ดู เจ้าเป้ากับที่มันอาเจียนจอเหรอ
อ๋ออืม
อ่ะตอนเยอะๆไม่ไม่ออกเนาะเต็มเลย หวงกี่ กี่กี่กี่ตัวแล้วนี่ออกมากี่ตัวแล้ว
เอาใบตูติด
ไม่ไม่เนี่ยอันนี้มีลูกกี่กี่ตัว
สองคนแล้วสองตัวแล้ว
สองตัว
สองกับตัวนี้
อืม ตัวตัวออกแรนู่นนู่นบองที่แบมุหมอนู้นนะ
ไหน
นู้นนะแบมุหมอนู่นนู่น
อ่ะคนเดียวเนี่ยเหรอ
เออ
ตัวนั่นเหรอพี่เขา
นี่อ่ะโน่นี่นี่นี่เนี่ยแบมุนี่เนี่ยขนม เนี่ยจุกรอเออ
อาโชด อาเจอ๋อ
นี่นะ
เนี่ยเขามองแม่เขาเหรอเนี่ยน้อง มองน้อง ดูเขามองดูเขามองอยากออก โยแมคโครตัวเกลือตัวตัวส้มเนี่ยเริ่มจะเหมาะยังอ่ะพวกนั้นเพราะ เนี่ยโยมงัด ทัด เนี่ยในคอกยังออกอีกสามตัวนะยังไม่ออก รอ
เธอจะสี่ห้อง นะ กินเป็นไหม กินต่อนี้
เป็น
เป็นนะอ๋อเป็นหนองพ่อเป็นสี่
นกกินเป็น นกกินเป็นกินหมด
ทุ่มเด้อคุณกูนี่นะ มันบำรุงบมบมรุงรุงในทุ่มตรงนี้
อันนี้ฉีดฉีดโยโกนไปพังหรือธรรมชาติ
อยู่ดะเชื่อได้เจ็บมันเจ็บมันดึงดึงดะเจ็บนะมันดึง เชื่อพี่พ่อมันดึง
ต้มต้ม
ส้ม
ដាក់ជិះ នោះពងនោះដាក់ជិះ
น่ารักว่ะ เนอะ
เวลาเออ
รู้ว่าอย่างน้อยมันอยู่นู่นมันออกประมาณเที่ยง เที่ยงคืนกว่ามันมั้ง มันตีตีสองตีสามอะไรประมาณนี้มั้ง
อืม
ดูน้องเขาหากินนม น้องหากินนมแล้ว
โอ้ยคนนี้บ่ไปตู้นู่นบ่ไปนู่นแม่เนยยาลงก็ลืนไปจรุน จะมือไปเล็กสนตีไปโอ้ยคนเมมติดบ่
จับดอลวะสิเนี่ย
อืมมี มีตื้อนู่นนะมีตื้อ
แม่โคไปทำอะไรลูก
อาบน้ำไปโรงเรียนไปลูกไปถึงเวลาแล้ว
เอออาบน้ำไปโรงเรียน
จ้าอันนี้ไป
ไปเลยเดี๋ยวตะไคร้ก็ไปเหมือนกัน
เรียน
ទៅណាគួរ
แล้วพูดกับไม่โน่จะมาได้ยินไหม
ពួកនៅចាំយោ
อีเด้งเอาดิ จับบ้านในเดือนลาไปเลย
เออก็รถตันจ้าวะ
ពេលមកមើលម្ដងម្ដង
เออก็หนูจำมือตันจ้าวะเนาะ ดูน้องเขากินนมเป็นแล้วนะ น้องก็กินนมเป็นแล้ว
ថានឹងយកខ្សែចេញ ឲ្យវាលេចសក់
โอเคค่ะ คลิปนี้ยายเพ็ญขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งให้แจจ่ายด้วยนะยายเพ็ญด้วยนะคะ
ไม่เงินมองเกินเลย
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้า
ไป
สวัสดีค่ะ